ถ้าพูดถึงเรื่องของการสื่อสาร เราคิดว่าการพูดหรือการฟัง เราถนัดสิ่งไหนมากกว่ากัน และถ้าถามแบบนี้ว่า คุณคิดว่า ทักษะที่เราควรมี เราต้องเพิ่มทักษะของการพูดหรือการฟังดีคะ เคยได้ยินไหมคะ ที่มีคนกลัวเรื่องของการพูดต่อหน้าคนเยอะๆ คนไม่ชอบพูดกับคนแปลกหน้า แล้วก็เริ่มมีการเรียน การสอน สอนพูด สอนพูดกับคนเยอะๆ สอนพูด ทำยังไงให้พูดได้จับใจคนฟัง สอนให้พูดเพื่อที่จะขาย คนทั่วไปอาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการพูดมากกว่าการฟัง เพราะฉะนั้นเราถึงไม่ค่อยจะได้เห็นว่ามีคอร์สเปิดสอนเรื่องการฟัง หรือว่ามีโรงเรียนที่เน้นสอนเรื่องของการฟัง แต่การสื่อสารนั้นเราต้องการสองฝั่ง คือฝั่งคนพูดและฝั่งคนฟัง หากว่าการสื่อสารเราคิดว่ามันคือแค่การแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกัน แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ว่าเป็นเพียงแค่การสื่อสารเท่านั้น เคยมีไหมคะ ที่เมื่อเราตั้งใจฟังใครสักคน แล้วเราได้ประเด็นหรือได้ความพิเศษจากการตั้งใจฟังเรื่องนั้น เรื่องบางเรื่องบางครั้ง ได้ยินจากคนพูดแค่นิดเดียว ประโยคทองหรือคีย์แพง การที่ได้ยินคีย์แพงนั้นทำให้เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนวิสัย ปรับเปลี่ยนความคิด หรือแม้กระทั่งสามารถที่จะทำบางสิ่งบางอย่างสำเร็จได้ เหมือนกับปิ๊งขึ้นมาในใจว่าแค่ประโยคเดียว ประโยคนี้เอง เป็นประโยคทองที่เราบังเอิญได้ฟัง เพราะว่าเราตั้งใจฟัง การตั้งใจฟังไม่ใช่แค่เราทำสิ่งนี้เพื่อตอบแทนคนที่กำลังพูดว่าเราให้ความสำคัญให้ความสนใจในสิ่งที่เขาต้องการสื่อสารหรือพูดอะไรกับเรา แต่นั่นหมายถึงว่าเรากำลังต้องการที่จะเข้าใจและรับทราบถึงสิ่งที่เขาต้องการที่จะถ่ายทอดให้เราฟัง บางครั้งถ้าเราทำท่าเหมือนเราตั้งใจ แต่เราไม่ได้ฟังจริงๆ หลายๆครั้งค่ะ ที่ฟังบ้างไม่ฟังบ้าง แต่พอเขาถามกลับมาเราตอบไปคนละทางสองทาง และจริงๆแล้ว การฟังและการฟังอย่างลึกซึ้ง เป็นเรื่องที่ทำง่ายที่สุด ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย แค่ใช้หูของเรากับใช้ใจของเรา ฟังที่เขาพูดอย่างตั้งใจ มันเป็นรางวัลและมันก็เป็นของขวัญสำหรับใครบางคนที่เวลาที่พูดแล้วต้องการแค่มีใครสักคนหนึ่งฟังเขา เพราะบางครั้งความทุกข์หรือปัญหาของคนที่อยู่ข้างหน้าเรา เขาอาจจะไม่ได้ต้องการอะไรเลย ไม่ต้องการการแก้ไขหรือคำแนะนำใดๆ เพียงแค่ต้องการให้ใครสักคนรับฟังเท่านั้นเอง และวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการฟังอย่างตั้งใจ จะช่วยให้เราได้ช่วยคนที่อยู่ข้างหน้าเรา ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว คนรัก ลูก เพื่อนฝูง หรือคนในสังคม คนในองค์กรที่ต้องการความช่วยเหลือจากเรา แค่เราตั้งสติ เพื่อที่จะรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า เพื่อที่จะตั้งตัวและทำตัวเป็นผู้ฟังที่ดี การเสริมทักษะในเรื่องของการฟัง สามารถที่จะนำมาใช้เป็นประโยชน์สำหรับตัวเราเอง เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือ และช่วยพัฒนาตัวเองสำหรับการรับฟังในทุกๆเรื่อง และหลายๆ ครั้งอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับการที่เราสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดในเรื่องของความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการได้ เวลาที่เราฟังคนที่กำลังพูดกับเรา ดูสังเกตสายตาของคนพูดว่าเขากำลังรู้สึกอย่างไรบ้าง คนบางคนสามารถที่จะสื่อสารความรู้สึกออกมาทางสีหน้าและสายตา เราอาจจะต้องใช้การมองและการตั้งใจฟัง การสื่อสารโดยการมองตากันเป็นระยะระยะทำให้เราสามารถที่จะสื่อสารถึงความเข้าอกเข้าใจกับคนพูดได้ดี และหากการฟังอย่างลึกซึ้ง เป็นเรื่องของการฟังที่ทำให้เราสามารถที่จะช่วยคนที่อยู่ข้างหน้าเรา เขาอาจกำลังจะมีความทุกข์ อาจจะมีปัญหา อยากจะมีใครสักคนที่มาฟัง เขาแค่ต้องการระบาย หรือต้องการแค่คำแนะนำจากใครบางคน และถ้าคนคนนั้นเป็นคุณ สิ่งที่คุณสามารถที่จะตอบแทนได้ก็คือการฟังอย่างตั้งใจ และถ้าคุณตั้งใจฟังจริงๆ ฟังอย่างลึกซึ้ง นั่นคือของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณมอบให้เขา จากนั้นก็ให้สังเกตที่ภาษากายด้วย เพราะว่าคนบางคนสามารถที่จะส่งภาษามือในขณะที่พูดไปด้วย การออกกิริยาท่าทางนั้น แสดงว่าเขากำลังรู้สึกอะไรบางอย่าง บางครั้งเคยไหมคะ คุยกับใครบางคนแล้วเขากัดเล็บไปด้วย หรือว่าเขาพูดแต่เขาไม่สบตาเรา เราอาจจะกำลังรู้สึกว่าสิ่งที่เขากำลังพูดถึงนั้นเป็นความเครียด หรือเขากำลังวิตกกังวลอะไรบางอย่าง ซึ่งเราที่เป็นคนฟังเราสามารถที่จะจับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนี้ได้ ต่อมาคือเรื่องของน้ำเสียง เราอาจฟังแล้วรู้สึกว่าคนพูดมีน้ำเสียงยังไง การพูดมีน้ำเสียงหนักแน่น โมโห พูดแบบประชดประชัน บางครั้งคำพูด เนื้อหา แต่น้ำเสียงไปคนละทิศคนละทาง เรากำลังอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่เขากำลังพูดกับเรานั้น เขากำลังรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่ และสุดท้ายคือเนื้อหาที่พูด เราต้องฟังให้รู้ว่าเขากำลังพูดเกี่ยวกับเรื่องของอะไร เราอาจจะถามได้ ถ้าเรารู้สึกว่าเรากำลังไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการสื่อสาร การฟังแบบมีปฏิกิริยากัน มีปฏิสัมพันธ์กัน จะทำให้คนพูดรู้ว่าเราตั้งใจฟังจริงๆ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆ บางทีเขาแค่ต้องการให้เราอยู่ตรงนั้นกับเขา การยืนอยู่ตรงหน้าเผชิญหน้ากัน แต่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการฟัง มันก็เหมือนเราอยู่ไกลกัน เหมือนไม่ได้สื่อสารซึ่งกันและกัน สิ่งที่เราพูดกันทั้งหมดนี้ มันมากกว่าการสื่อสาร แต่มันคือการแบ่งปันความทรงจำ ซึ่งหลายๆคนอาจจะทำหน้าที่ตรงนี้ไม่ได้ แต่หากคุณทำได้ เชื่อเถอะค่ะ ว่าคุณสามารถที่จะเอาสิ่งนั้นมาใช้ได้ในชีวิตของคุณ เพราะว่าเราต้องสื่อสารกับใครบางคนตลอดเวลา และคนที่อยู่ข้างหน้าเราเป็นคนที่สำคัญเสมอในเวลานั้น เพราะฉะนั้นหัดฟังให้มากกว่าพูด เพราะว่าโลกในทุกวันนี้มีแต่คนแย่งกันพูด แต่มีน้อยคนที่จะรับฟังคนอื่นอย่างเข้าใจ และหากว่าเรารู้แบบนี้แล้ว ทุกๆครั้งที่เราจะต้องมีการสื่อสารกับใครสักคน เราตั้งใจฟัง เราจะได้อะไรดีๆ จากการตั้งใจฟังนั้น หวังว่าคุณจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนในครอบครัว อาจจะกำลังรอใครสักคน ซึ่งคนคนนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้ค่ะ ให้ความสำคัญกับการฟัง ฟังอย่างตั้งใจ คุณจะได้อะไรมากกว่าที่คิดเสมอ ขอบคุณที่ตั้งใจฟังคลิปนี้นะคะ โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ